วันนี้เราจะมาฉีด สารย่อยสมัครฟางนะครับ สารเทนเดอร์ครับนาสิบไร่ครับ หมู่สองตำบลลาดบัวหลวงนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนี่ครับ ได้ทำการตีตีไปแล้วครับพอดีพอดีฟางเขาเขาเอานั่นไปอัดฟางไปทีนี้ เราเลยมาต้องมาตีตีหมักไว้แล้วก็จะมาฉีดเทนเดอร์หมักเพื่อการหมักข้าวเด้งข้าวดีดหรือหญ้าวัชพืชต่างๆในนา นี่ครับดูเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้การทำการฉีดนะครับ สองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ขวดหนึ่งมีหนึ่งลิตรแต่เราผสมหนึ่งร้อยลิตร ครับเดี๋ยวเราจะผสมตวงแบบใช้ เป้ต่อเป้นะครับ นี่นะครับตัวตวงอันนี้ อันนี้คือที่ตวงร้อยซีซีครับ ฝาแดงนี่ฮะร้อยซีซี นี่นะครับ นี่คือหนึ่งร้อยซีซี นี่ครับ หนึ่งร้อยซีซี เป้เป้ยี่สิบลิตรเนี่ย น้ำยี่สิบลิตรต่อ อ่าเทนเดอร์สองร้อยซีซีนะครับ แล้ว